ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ การศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุนะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนักเรียน การศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุคำว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุก็คือการที่วัตถุมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ เพราะฉะนั้นนะครับในบทนี้ในหัวข้อนี้นะครับเราจะนึกถึงนะครับวัตถุที่มีการเปลี่ยนตำแหน่ง วัตถุมีอะไรบ้างนะครับถ้าจะมองในชีวิตประจำวันของพวกเราก็ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนกำลังเดินนะนักเรียนนะ นะรถยนต์กำลังวิ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งยานอวกาศนะดาวเทียมโคจร รอบโลกของเรานะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนตำแหน่งเราจะศึกษาทำความเข้าใจนะครับลักษณะของเขานะครับในบทนี้ เรามาดูต่อนะครับการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนะครับ โดยที่ลักษณะการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนั้นนะเราจะ เราจะใช้คำมานิยาม ลักษณะการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนั้นเราจะใช้นะเราจะใช้คำมานิยาม นะ อัตราเร็วคืออะไรความเร็วคืออะไรอัตราเร่งคืออะไรนะครับความเร่งคืออะไร เหล่านี้นะครับมันจะเป็นคำที่เรา เราสร้างมันขึ้นมาเรานิยามมันขึ้นมาเพื่อจะเอาไปอธิบายลักษณะ อากัปกิริยานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันมีการเกิดขึ้นหลายแบบ ซึ่งแต่ละแบบนั้นมันก็จะต่างกัน ใช่ไหมฮะเมื่อมันต่างกันแล้วเราก็จะต้องให้คำที่มันต่างกัน นะครับยกตัวอย่างที่ครูคลุมเหลืองไว้ตรงนี้นะครับไฮไลท์ไว้ตรงนี้มีคำว่าอัตราเร็วมีคำว่าความเร็วมีคำว่าอัตราเร่งมีคำว่าความเร่งตรงเนี้ย นะครับเหล่านี้แหละคือที่เราสมมุติขึ้นมาแล้วก็เรียกมันนะธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาแล้วคือการเคลื่อนที่นะครับแต่มนุษย์เรามาสร้างคำให้เขานะมาสร้างคำให้เขาเพื่อเรียกให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเกิดคำนิยามขึ้นมานะเราก็จะต้องทำความเข้าใจคำนิยามเหล่านั้น นะมันก็คือการที่เราศึกษาธรรมชาติโดยการเราสร้างคำที่มันเข้าใจง่ายจากมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาเองนะพอจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ปริมาณที่พูดถึงวันนี้นะครับอ่ามันมีความสัมพันธ์ นะมันมีความสัมพันธ์ เกี่ยวพันกันนะซึ่งเกี่ยวพันกันยังไงเราก็จะว่ากันต่อไป นะครับ เราไปดูปริมาณแรกนะฮะปริมาณแรกที่เราจะทำความเข้าใจในบทนี้นะครับนั่นก็คือคำว่าตำแหน่ง นะครับระยะทางแล้วก็คำว่าการกระจัดนะตำแหน่งระยะทางแล้วก็การกระจัดนะเป็นคำสามคำเป็นคำสามคำที่ ไม่เหมือนกัน นะครับมีความหมายไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นญาติพี่น้องกันเขาเป็นตระกูลเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเราไปดูว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันของเขาคืออะไรแล้วก็ point ของมันนะครับสาระสำคัญของมันคืออะไรที่พวกเราจะต้องจำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสามคำนี้เป็นพื้นฐานของอัตราเร็วความเร็วอัตราเร่งความเร่งต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งใจฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถที่จะกดย้อนดูได้นะครับ เราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับในการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุนะในการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเราจะศึกษาการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างที่พูดมาข้างต้นนะครับก็คือการเปลี่ยนตำแหน่ง ตำแหน่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า position นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า position นะ position ตำแหน่ง แล้วทีนี้ไอ้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มัน เป็นยังไงอะครับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นยังไงเราจะเอาอะไรไปบอกว่าตำแหน่งวัตถุอยู่ตรงนั้นตำแหน่งวัตถุอยู่ตรงนี้เราเอาอะไรไปบอกเขาเราก็ไม่มีอะไรที่จะบอกเขาได้มันไม่ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าวัตถุที่มีการบอกการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุเนี่ยให้ชัดเจนนะ ให้ชัดเจนจะต้องระบุตำแหน่งของวัตถุ จะต้องระบุตำแหน่งของวัตถุเพื่อให้สื่อความหมายได้ตรงกันในระบบเดียวกัน นักเรียนครับคำพูดตรงนี้เขาเขากำลังบอกอะไรเรา เขากำลังบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจตำแหน่งระบบเดียวกันคนสองคนนะครับไม่เข้าใจในระบบเดียวกันคุณอาจจะเข้าใจตำแหน่งของวัตถุผิดพลาดไปก็ได้ และไอ้คำว่าระบบเดียวกันมันคืออะไร นะครับ ระบบเดียวกันมันคืออะไรเขาบอกว่าไอ้ระบบเดียวกันเนี่ยก็คือการที่เรากำหนดจุดอ้างอิงนะครับหรือตำแหน่งอ้างอิง นักเรียนครับ คำว่าจุดอ้างอิงหรือตำแหน่งอ้างอิงภาษาอังกฤษใช้คำว่า reference point นะครับ point ก็แปลว่าจุด reference ก็แปลว่าอ้างอิงนะครับจุดอ้างอิงของเราเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่นะครับตำแหน่งที่คงไว้ในกรอบพิกัดที่แน่นอนหมายความว่าอะไรครับ จินตนาการตามนะครับ เรามีพื้นที่ นะครับเรามีพื้นที่อ่ะเป็น ถนนเส้นตรงนะครับแล้วก็มีหลักกิโลเมตร แล้วก็มีหลักกิโลเมตร วางตั้งอยู่นะครับ ไอ้ตรงนั้นแหละครับเราจะบอกว่าเฮ้ยเราไกลออกไปจากหลักกิโลเมตรเท่าไหร่แล้วก็วัดระยะจากหลักกิโลเมตรออกไปนะครับ ตรงนั้นเราก็จะให้ หลักกิโลนะครับเป็นจุดอ้างอิงของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหลักกิโลเป็นจุดอ้างอิงเลยว่าเฮ้ยคุณไกลออกไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปวัดกับอะไรใช่ไหมครับถ้าเราบอกว่าเราวัดจากหลักกิโลเฮ้ยคุณห่างออกไปสองร้อยเมตรโอเคคุณห่างออกไปจากหลักกิโลสองร้อยเมตรแต่ถ้าเกิดว่ามีหลักกิโลเราจะเอาอะไรไปบอกล่ะเราก็ไม่รู้ว่าให้คุณห่างออกไปสองร้อย สองร้อยเมตรจากอะไรล่ะห่างจากอะไรห่างจากหลักกิโลไหมหรือว่าห่างจากต้นไม้ต้นต้นหนึ่งอะไรแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจคนสองคนก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ตรงกันแต่ถ้าเกิดว่าคนสองคนนะครับสามารถฟังแล้วบอกว่าเฮ้ยสองร้อยเมตรเอ้ยสองร้อยเมตรห่างจากหลักกิโลนะที่คุณมองเห็นอยู่โอเคทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันเลยว่าอ๋อมันไกลออกไปอย่างนั้น นะเป็นต้นนะครับไอ้ตรงนี้เราเรียกว่าจุดอ้างอิง นะครับ คราวนี้นะครับก็มีคำว่ากรอบอ้างอิง ก็บอกว่าอะไร และเป็นตัวเปรียบเทียบในการบอกตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ภายในกรอบอ้างอิง กรอบอ้างอิงก็คือพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เรา กำหนดขึ้นมานักเรียนฮะมันอยู่ในตรงนั้นนะพื้นที่โลกพื้นที่ หมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับ ไม่หนีไปจากตรงนี้ reference frame มันมาด้วยกันนะฮะ คราวนี้เราไปดูครับนักเรียนฮะ โดยปกติแล้วนะครับ การกำหนด จุดอ้างอิง การกำหนดจุดอ้างอิงจะนิยมใช้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ยาก ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นักเรียน ต้นไม้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ เสาหลักกิโลเมตรนะครับ ป้ายรถประจำทางมันเคลื่อนที่ไม่ได้จนกว่าคุณจะมีอะไรมาตัดมัน นะครับ แต่ในธรรมชาติแล้วมันก็วางอยู่อย่างนั้น มันเป็นสถานที่ที่คง มันเป็นสิ่งสิ่งของที่ที่ตั้งอยู่คงที่นะฮะ มันมีการเปลี่ยนตำแหน่ง มันไม่เหมือนกับอ่ะคุณเอาลูกบอล ลูกบอลเป็นจุดอ้างอิงใช่ไหม ลูกบอลมันอาจจะกลิ้งไปตามแรงลมก็ได้ ตำแหน่งมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ลูกฟุตบอลนะนะ นักเรียน พอเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่นิยมเอาวัตถุที่มันเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งได้ง่ายไปเป็นจุดอ้างอิงนะฮะ อันนี้ก็คือ หลักพื้นฐานโดยปกติของเขาแล้วนะครับ ในการกำหนดอ้างอิง ทีนี้เราไปดูรูปภาพตรงนี้หน่อยนักเรียนฮะ รูปภาพที่กำหนดขึ้นมานะภาพ สองจุดหนึ่ง ตำแหน่งของรถชนิดต่างๆ เทียบกับที่ตั้งของ ป้ายรถประจำทาง เทียบกับที่ตั้งของป้ายรถประจำทางแปลว่าอะไร ป้ายรถประจำทางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ให้อะไรครับ ให้ทุกอย่างรถสามคันสีเหลือง สีส้ม สีฟ้า มาเทียบกับรถป้ายรถประจำทาง ก็แปลว่าอะไรครับ ตำแหน่งอ้างอิงของ เหตุการณ์นี้ก็คือป้ายรถประจำทาง เราไปดูครับ รถคันสีเหลืองห่างจากป้าย รถประจำทางเท่าไหร่ เราก็ดูนะ เราก็ได้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อย ห้าสิบเมตร ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่ารถตู้สีเหลืองนะครับ รถตู้สีเหลือง อยู่ตำแหน่งที่ห่างจากตำแหน่งอ้างอิงเราไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะส่วนรถตู้สีส้มนะครับ รถตู้สีส้มก็ห่างจากตำแหน่งอ้างอิงเราสองร้อย ยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่รถตู้สีส้มสิครับ <laughs> รถเก๋ง แล้วก็รถต่อไปรถปิกอัพสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินก็ห่างจาก ตำแหน่งอ้างอิงของเราไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร นักเรียนฮะ นี่คือตำแหน่งอ้างอิง ครูลองเปลี่ยนใหม่ ครูลองเปลี่ยนให้รถคันสีเหลืองนะฮะ รถตู้คันสีเหลืองเป็นตำแหน่งอ้างอิงบ้างนะ ให้ตรงนี้นะครับเป็น อ่า เป็นจุดอ้างอิง ใช้คำว่าจุดอ้างอิงเหมือนเขาแล้วกันนะฮะ นะ เป็นจุดอ้างอิง อ่าแล้วเราก็มาดูสิครับว่ารถคันสีส้มนะรถเก๋งคันสีส้ม ห่างจากจุดอ้างอิงใหม่ของเรากี่เมตร นักเรียนลองคิดดูนะครับ คำตอบก็คือ เท่าไหร่ครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรบวกกับสองร้อยยี่สิบเมตรใช่ไหมครับเป็นสามร้อยเจ็ดสิบเมตร นะแบบนี้เป็นต้นนะครับในการที่เราจะไปไปบอกระยะนะครับของวัตถุว่าให้มันห่างไปเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับนักเรียนฮะ เหตุการณ์แรกเราใช้ป้ายรถประจำทาง นะครับป้ายรถประจำทาง เป็น จุดอ้างอิงถามว่ารถสีส้มห่างจากป้ายรถประจำทางเท่าไหร่ก็ห่างสองร้อย ยี่สิบเมตรนะเหตุการณ์ที่สองเราไปให้รถตู้ รถตู้สี เหลืองนะครับ เป็นจุดอ้างอิงรถคันสีส้มก็ห่างจากจุดอ้างอิงใหม่ของเราก็เท่าไหร่ครับสามร้อย เจ็ดสิบเมตรนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนฮะ ตำแหน่งของมันน่ะ มันไม่ใช่ เราเราบอกว่ารถคันสีส้มมันอยู่ที่เดิมนั่นแหละนะครับใช่ไหมฮะมันอยู่ตรงนี้แหละ นะมันไม่ได้ไปไหนเลยแต่ดูที่ระยะข้างล่างระยะแรกถ้าไปเปรียบเทียบกับรถประจำทางมันสองร้อยยี่สิบเมตรเห็นไหมฮะพอไปเปรียบเทียบกับรถสีสีเหลืองรถตู้สีเหลืองมันก็ ห่างตั้งสามร้อยเจ็ดสิบเมตร ตัวเลขระยะห่างตรงนี้นะครับ มันจึงเป็นตัวเลขที่มันไม่ได้ อ่ามันไม่ได้สมบูรณ์ในตัวมันมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับไอ้ตำแหน่งตัวนี้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาอะไรเป็นตำแหน่งอ้างอิงนักเรียนพอจะเข้าใจคำว่าตำแหน่งอ้างอิงขึ้นมาหรือยังครับ นะ ต่อไปเราไปดูนะครับในหน้าถัดไปของเรานะฮะ ในการศึกษานะตำแหน่งของวัตถุเนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปศึกษาตั้งแต่เรื่องของเส้นจำนวนนะเรามาดูกันนะครับวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ วัตถุที่มีการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ เรียนดูหนึ่งมิตินะครับ คำนี้นะหนึ่งมิติคำนี้ หมายความว่าอะไร นะ ไอ้คำว่าหนึ่งมิติเมื่อมีหนึ่งมิติมันก็จะมีสองมิติสองมิติก็จะมีสามมิติเห็นไหมฮะขึ้นไปเรื่อยๆไอ้มิติตัวนี้ก็คือแกนครับนักเรียนเข้าใจง่ายๆมิติคือแกนฮะ ในทางวิทยาศาสตร์ของพวกเราให้เข้าใจง่ายๆครับมิติ ก็ คืออะไรครับคือแกนนั่นแหละ แกนหรือแนว นะครับแกนหรือแนวมีหนึ่งมิติก็มีแนวเดียวมีแกนเดียวมีสองมิติก็มีสองแกนนะครับมีสามมิติก็มีสามแกน นะครับภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งมิติก็ใช้คำว่า one dimension ถ้าสองมิติก็ two dimension สามมิติก็ three dimension นะ one two three ธรรมดา dimension ก็คือมิติ นะครับ ในบทของเราเราเป็นการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวเส้นตรงหรือในแนวตรงเนี่ยมีแนวเดียวครับ เพราะฉะนั้นทั้งบทนะบทนี้ทั้งบทเราจะศึกษาแค่หนึ่งมิติ นักเรียนพอเข้าใจครับว่าหนึ่งมิติเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะต่อมาครับ หนึ่งมิติมีการเคลื่อนที่อ่ะหรือมีการเคลื่อนที่แนวตรงก็คืออ่า เขาขยายความให้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ การเคลื่อนที่แนวตรง ทีนี้ในการที่เราจะศึกษาการเคลื่อนที่ในแนวตรงหรือหนึ่งมิตินี้นะครับง่ายที่สุดในการทำความเข้าใจเราจะใช้เรื่องของเส้นจำนวน เส้นจำนวนในการบอกตำแหน่ง นะครับเส้นจำนวนในการบอกตำแหน่งถ้าหนึ่งมิติแล้วก็มีแกนเดียวแกน x ถูกไหมนักเรียนฮะแกน x นะแกน x ทีนี้แกน x ณจุด ที่ x เท่ากับศูนย์ เราจะเรียกมันว่าจุดกำเนิด นะจุดที่ x เท่ากับศูนย์เราจะเรียกว่าจุดกำเนิดหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า origin นะครับให้ตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงเสมอแต่เปลี่ยนได้นะไปให้จุดอื่นเป็นจุดอ้างอิงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเสมอก็ได้นักเรียนฮะแต่เรากำหนดไปว่า ให้ x เท่ากับศูนย์เป็นจุด อ้างอิงนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือ นะฮะจะมีค่าเป็นบวก ฝั่งทางด้านซ้ายมือ จะมีค่าเป็นลบอันนี้นักเรียนก็พอจะเข้าใจมาแล้วในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับเราไปดูครับในรูปภาพของเราในรูปภาพของเรา เรามีอะไร จุดไหนคือจุดอ้างอิงของเรานะครับถ้าเราให้จุดศูนย์ x เท่ากับศูนย์เป็นจุดอ้างอิงนี่คือจุดอ้างอิงของเราใช่ไหมฮะ ทีนี้ลองคิดตามครูไปนะฮะแล้วจุด A ห่างจากจุดอ้างอิงไปเท่าไหร่ จุด A ห่างจากจุดอ้างอิงไปเท่าไหร่ นะครับคำตอบก็คือเราก็นับไปเลยครับตามเส้นจำนวนใช่ไหมนะครับ จุด A ห่างจากจุดอ้างอิงอยู่ทั้งหมด ยี่สิบนะยี่สิบอะไรก็ขึ้นอยู่กับหน่วยครับหน่วยเขาให้หน่วยอะไรมาหน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็นเซนติเมตรหน่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในที่นี้เขาไม่ได้ให้เซนติเมตรไม่ได้ให้เมตรมาเขาให้เป็นหน่วยมาเวลาเราตอบเราก็บอกว่าจุด A ห่างจากจุดอ้างอิงของเราไปยี่สิบหน่วย นะครับแล้วจุด C ล่ะห่างจากจุดอ้างอิงของเราไปเท่าไหร่ครับ ก็หกสิบหน่วยเป็นบวกหรือเป็นลบครับทางขวามือ คำตอบก็คือเป็นบวกเห็นไหมฮะจุด C ห่างไป หกสิบหน่วยแป๊บหนึ่งนะฮะ C ห่างหกสิบหน่วยนะครับ A ห่างเท่าไหร่ A ห่างจาก X ไปยี่สิบหน่วยแล้ว B ล่ะ B อยู่ไหน B อยู่ทางนี้ใช่ไหมฮะ B ห่างจากจุดศูนย์นะ x เท่ากับศูนย์ไปเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ แปดสิบ หน่วย ใช่ไหมฮะ ลบ แปดสิบ หน่วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือวิธีการ บอกตำแหน่งเบื้องต้นนะครับ บอกตำแหน่งเบื้องง่ายๆนะครับ ด้วยระบบเส้นจำนวนนะครับ เรื่องของเส้นจำนวน ทีนี้ครูลองทดสอบความเข้าใจพวกเราได้คิดได้คิดตามครูไปนะครับ ถ้าครูกำหนดใหม่ครับ ครูกำหนดจุดอ้างอิงใหม่ครับ นะขอขอลบออกนะครับ ครูกำหนดจุดอ้างอิงใหม่ ครูไม่เอาจุด x เท่ากับศูนย์เป็นจุดอ้างอิงแล้ว ครูไปใช้จุด A ฮะ ครูใช้ A เป็นจุดอ้างอิงครับ เนี่ยคือจุดอ้างอิงครู แต่ตัวเลขในเส้นจำนวนคือตัวเลขเดิมครับ ถามว่าแล้วจุด C ห่างจากจุดอ้างอิงเท่าไหร่ เวลาเราตอบเราก็นับครับ ยี่สิบ ไปถึง หกสิบ มันห่างเท่าไหร่ล่ะครับ คำตอบก็คือ C ก็จะห่างจาก จุดอ้างอิงไปเท่าไหร่ครับ สี่สิบ หน่วยใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะ ของเดิม C ห่างจากจุดอ้างอิง ไป หกสิบ หน่วย แต่เรากำหนดจุดอ้างอิงใหม่ เปลี่ยนจุดอ้างอิงจาก x เท่ากับศูนย์มาเป็น x เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือที่จุด A นะ จุด C ก็เลยห่างจากจุดอ้างอิง ที่จุด A ไป สี่สิบ หน่วย แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือจุดอ้างอิง โอเคนะครับ ต่อไปไปดูย่อหน้าที่สองนะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งความยาวของเส้นทางที่วัตถุ เปลี่ยนตำแหน่งหรือเคลื่อนที่ได้จริงนั้น เราเรียกว่าระยะทาง นะครับ มี point มานะครับ คำว่าระยะทางคืออะไร ก็ย้อนกลับไป นะครับ ระยะทาง dis- distance เนี่ยฮะ distance นะครับ คือความยาวของเส้นทางที่วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งหรือเคลื่อนที่ได้จริง นะเคลื่อนที่ได้จริง แปลว่าอะไรฮะ คุณเดินไป คุณเดินไปตรงไหนก็วัดทุกเส้นทางของการเดินของคุณนะครับ นะ วัดทุกเส้นทางของการเดินของคุณ คุณจะเลี้ยวซ้ายไหม คุณจะเลี้ยวขวาไหม คุณจะเดินไปหน้าแล้วคุณจะเดินกลับหลัง เราต้องวัดทั้งหมดเลยทุกระยะ ตัวนี้เขาใช้คำว่าระยะทางครับ ระยะทางเป็นปริมาณ ปริมาณสเกลาครับ ปริมาณสเกลา สเกลาแปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ต้องไประบุทิศทางครับ เราบอกแค่ขนาดนะ เราบอกแค่ขนาด ระบุแค่ขนาดไม่ต้องระบุทิศทาง ในระบบหน่วย เอส ไอ ของเรามีหน่วยเป็นเมตรครับ มีหน่วยเป็นเมตร หน่วยเดียวกับความยาวนั่นแหละครับ นะครับ จบไปแล้วนี่คือระยะทาง ต่อไปคือปริมาณที่สองครับ การกระจัด เขาบอกว่าอะไรครับ ปริมาณที่เกี่ยวข้อง นะครับ กับการเคลื่อนที่นะอีกปริมาณหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ก็คือการกระจัด การกระจัด displacement เนี่ยคืออะไร นิยามของเขาคือบอกว่าตำแหน่งสุดท้ายของวัตถุจะอยู่ห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุเท่าใดในแนวเส้นตรง นะครับ keyword ของเขาคือคำว่า นะครับ keyword ของเขาคือคำว่า ตำแหน่ง สุดท้ายนะครับกับตำแหน่งเริ่มต้น ตำแหน่งสุดท้ายกับ ตำแหน่ง เริ่มต้นห่างกันห่างกันเท่าใดเท่าใดนะครับในแนวเส้นตรงในแนวเส้นตรง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณ คุณเดินไปแล้วแล้วคุณย้อนกลับมานะครับจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนเป็นจุดที่เราจะคำนึงถึง นะครับเป็นจุดที่เราจะคำนึงถึง เท่านั้นสองจุด นี่คือการกระจัดครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในตัวอย่าง เราไปดูต่อก่อนนะครับสิ่งที่เหมือนกันอีกต่อไปก็คือนะครับ ปริมาณ การกระจัดนี้นะครับเป็นปริมาณ เวกเตอร์ครับ เป็นเวกเตอร์นะครับเป็นปริมาณที่จะต้องบอก ทิศทางด้วย นะครับต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยเพราะว่าเวกเตอร์เป็นปริมาณที่ต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยมีขนาดแล้วก็ต้องบอกทิศทางด้วยนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนนะครับสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเราจะใช้ delta x ครับ delta x นะ หน่วยที่ใช้ก็เป็นหน่วยเมตรนะครับ สมการการหาการกระจัดนะครับก็จะใช้ delta x เท่ากับ xf ลบ xi xf ลบ xi delta x คือการกระจัด xi คือ ตำแหน่ง เริ่มต้นของวัตถุ ส่วน xf ก็ ตำแหน่งสุดท้ายของวัตถุ นะครับ ทีนี้เราไปพิจารณารูปภาพกันข้างล่างนักเรียนนะ เราไปดูนะฮะ สิ่งที่พวกเราจะต้องมองให้เห็นก่อนตอนนี้คือจุดครับ จุดอะไรบ้าง จุด A อยู่ไหนจุด B อยู่ไหนจุด C อยู่ไหนฮะ จุด A อยู่ไหนฮะอยู่นี่ จุด B เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่คือจุด A ฮะ นี่คือจุด B แล้วก็นี่คือจุด C นะครับ เราจินตนาการจำลองเหตุการณ์ว่าเราเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B แล้วก็จากจุด B ไปจุด C ครับ นะครับ เป็นเหตุการณ์สอง สองช่วงครับ A ไป B แล้วก็ B ไป C นี่คือเหตุการณ์แล้วครับ เราไปดูครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ระยะทางเราจะได้เท่าไหร่ ระยะทางเราจะได้เท่าไหร่ แล้วการกระจัดเราจะได้เท่าไหร่ โดยที่เราอ้างอิงนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณ วิธีการหาจากนิยามของเราที่อยู่เมื่อกี้ครับ นิยามของเราระยะทางก็คือ ความยาวของเส้นทางที่วัตถุเปลี่ยนตำแหน่ง หรือเคลื่อนที่ไปได้จริง ความหมายของเขาก็คือ ถ้าเราเคลื่อนที่จาก A ไป B เราก็วัดไปสิครับ A ไป B ใช่ไหมฮะ A ไป B ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เราก็ไปดูที่เส้นจำนวนครับ A อยู่ที่ ยี่สิบ B อยู่ที่ลบแปดสิบ แปลว่า A ถึง B เรามันห่างกันเท่าไหร่ครับ นะห่างกันคือ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ห่างกันคือ หนึ่งร้อย เส้นนี้คือ หนึ่งร้อย เมตร นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เคลื่อนจากตำแหน่ง B ไป C ครับ B ไป C เนี่ยแบบนี้ แล้ว B ไป C ห่างกันกี่เมตรครับ เราก็วัดดูเท่าไหร่ครับ อันนี้ลบแปดสิบไปถึงหกสิบก็ช่องละเท่าไหร่ ช่องละยี่สิบนะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เส้นนี้ยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะ เพราะฉะนั้นระยะทางจากจุด A ไปยังจุด C ก็จะต้องเอา หนึ่งร้อย ไปรวมกันกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ได้คำตอบก็คือ สองร้อยสี่สิบ เมตร นี่คือระยะทางครับ เราจะวัดทั้งหมดเลยของการเคลื่อนที่ แต่ทีนี้ตัดภาพไปที่การกระจัดนะครับ การกระจัดของเราได้คิดแบบไหนครับ <coughs> นิยามของการกระจัดของเราก็คือนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายของวัตถุห่างจากตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุในแนวเส้นตรงครับ ตำแหน่งสุดท้ายของเขาคือจุดอะไรครับ จุด C จุด C ตำแหน่งเริ่มต้นคือจุดอะไร จุด A แล้วห่างกันเท่าไหร่ก็ลากเส้นเป็นเส้นตรงเลยครับ จาก A ไป C ทันทีครับ นะครับ เราก็เลยได้เส้นตรง เอ ซี ขึ้นมา เราก็ลองดูสิครับว่าเส้นตรง เอ ซี เนี่ยมันห่างกันกี่เมตรนะครับ คำตอบก็คือ เอ ซี ห่างกันอยู่ทั้งหมด สี่สิบ เมตรครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ขนาดของการกระจัดแล้วก็คือ สี่สิบ เมตร แต่เดี๋ยวก่อน การกระจัดเป็นปริมาณที่บอกขนาดอย่างเดียวไหม คำตอบคือไม่ การกระจัดจะต้องบอกทิศทางด้วย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปบอกทิศทางเขานะครับว่าไปทิศไหน เอ้าแล้วเราจะคิดทิศทางอย่างไรนะครับ หลักในการพิจารณาทิศทางนะครับ หลักในการพิจารณาทิศทาง ให้เรายึดจุดสุดท้ายเป็นหลักครับ เริ่มต้นอยู่ไหนให้ลากเป็นเส้นตรงออกจากจุดเริ่มต้น แล้วไปจบที่จุดสุดท้ายเสมอ แล้วก็ไปใส่หัวลูกศรที่จุดสุดท้ายเสมอครับ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรของครูก็ไปอยู่ที่จุดสุดท้ายคือคือจุดจุด C เราก็เลยได้เส้นตรง เอ ซี มีหัวลูกศรไปทางขวามือแบบนี้นะครับ เราก็เลยบอกว่าการกระจัดจากจุด A ไปจุด C มีขนาดเท่ากับ สี่สิบ เมตรนะครับ โดยทิศมีทิศไปทางขวามือนะครับ ทิศไปทางขวามือ อ่ะ เราก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเนื้อหานะครับ ในส่วนของปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ในหัวข้อตำแหน่ง ระยะทางและการกระจัด เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ